ขอย้ำอีกหนักๆขอย้ำอีกหนัก
ไปไหนอะ ยศ
เฮ้ยภาพเมื่อกี้ยังติดตาอยู่เลย
อันนี้ตัวเต็งของเรานะครับ
ยกสู้ มีเล่นของแล้วอะ
เล่นซูโม่
ฟ้าสีฟ้านะ
เฮ้ยเมื่อกี้ยังเห็น
สีชมพูสู้ๆนะ ฟ้าสีฟ้านะสู้ๆนะ
มามาไหนตัวไหนวินตัวไหนวิน ตัวนี้ตัวนี้เต็งนะ ตัวเต็งตัวเต็งเฮ้ย เฮ้ยเจ้าเต็งกว่าวะ
โอ้โห
อันนี้ม้ามืดม้ามืด
ไม่ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
โอ้โหแล้วเสร็จ
เอาเด็กๆเชียร์หน่อยเด็กๆเชียร์คนไหนเชียร์เลยลูก โอ้ยทำไมกินกันนิ่มยังเลย
ใจนะ
อันนี้แข่งนะคะอันนี้แข่งกินเร็วนะคะไม่ได้แข่งกินช้านะคะ
เรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหม แล้วพี่บอกพี่ทำให้เยี่ยแตกเลย
เอาเด็กๆเชียร์หน่อยลูก เด็กๆหลบไปลูก
อ้าว ไม่ทำอะไรอ่ะ
เอาเด็กๆเชียร์หน่อยลูกเอาเร็ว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 
ยังอยู่
อะไรครับ ทำอะไรต่อ
เราอย่าเพิ่งเป็นลม
เสร็จแล้ว
ลงอย่าดมเปล่า
ไม่รู้ใจเลยอ่ะ
เออ เย็นมาเลยวันนี้
แชมเปี้ยน โอ้โหอิ่มไปสามวัน
เด็กพร้อมไหม แข่งกันไป
เอาจริงเหรอกี่คนอ่ะ หนึ่ง พอยัง เริ่ม
เดิน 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 เก่งมากเก่งมาก
แรงเยอะจริง
เนียนนะแต่เนียนนะ
จริงอ่ะ จริงอ่ะ
อ่ะประชุมวางแผนกันไหมประชุมวางแผนกันไหม
อะไรคิวนี้สู้นะ
นะครับเปลี่ยนฝั่งไหมครับ
สองสาม
แพ้อีกอ่ะ ไม่กี่ยกมาเนี่ย ไม่เปลี่ยน
แพ้เด็กเหรอเดิน
ไปไป ไป ไป อย่าเบรกอย่าเบรกไป ไป
โอ้
เฮ้ยดึงไว้ก่อน เจ็บมือเปล่า
เรื่องจริงผ่านจอ ไม่มีการเตรียมกันมาก่อน
เอาต่อไหมครับผมจะกระเด็นเลยครับเมื่อกี้เนี่ย
หมดจริงครับพี่
หมดแรงเลยใช่ไหม
หมดจริง
ยัง
มือเจ็บ
ไม่ได้เรื่องเลยแพ้เด็ก
ยอมเอาแรงเต็มที่แล้ว
ถ้าคุณแน่อย่าแพ้เด็ก
ไม่เอาเอาคันลิงใช่ไหมครับ หนึ่งสองเออ ชนะแล้วมันรู้สึกเหมือนแพ้เลยวะ เจอจ้วงเจอจ้วงก่อนเลยเมื่อกี้ เฮ้ย หิวอ่ะหิว ไม่มีใครเป็นห่วงหิวเลย
เตรียมดึงให้พร้อมเดี๋ยวฟิวลงก่อน
โอ้ย หิวไม่ยังตาเดียวโอ้โหเยี่ยมเลยตาเดียว
เอาช่วยดึงหน่อยนะเฮ้ยพร้อมยัง
เอายัง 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 เอาที ระวัง
อะไรครับ ทิ้งไหนอ่าเก็บไว้ให้เดี๋ยวทิ้งให้
สู้สู้เขาสู้เขาเออ
เร็ว เดินเดิน ปืนใหญ่ไม่ใช่เหรอพี่เอิญอาจารย์นอนอ่ะอาจารย์นอนอ่ะเฮ้ยเดิน อาจารย์นอนเดิน
อาร์เซนอลดึงดึงอีก ดึ
เดินเออเดิน
ง
เดิน
จบแล้ว
เก่งเก่งเก่ง
ชัยชนะของเสื้อเหลือง
ไม่ใช่
เอ๊ะ ย่องลาดดำเนินเนี่ย
จอมทำลาย
นี่ก็เยอะนะเนี่ย อยู่ตรงไหนวะ
สามสองหนึ่ง
ไม่รู้กัน
ทำไมมันไม่เห็นฝุ่นเลย อะไรเนี่ยอะไร
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไปโชว์ด้วย
สุด
ตาย
อยู่ตรงนี้เลยลูกเดี๋ยวรอเตะอีกรอบหนึ่งนั่งรอเลย
พี่ครับนั่งเก้าอี้ ซ้ายซ้าย เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อยู่หน้าเขา เข้ามาเลยเข้ามาเลยโอ้โห เข้ามาเลยแซะเออ
หนึ่งสองสาม